ไม้ องค์ประกอบที่สำคัญในการตกแต่งบ้านที่คนนิยม เพราะจะส่งให้บ้านดูอบอุ่นและน่าอยู่ยิ่งขึ้น WINDSOR จึงมีไอเดียแต่งบ้านโทนไม้ให้คลุมโทนด้วยประตูหน้าต่างสีลายไม้ หนึ่ง โทนไม้ สี dark walnut กับผนังสีอ่อน เสริมให้บ้านดูผ่อนคลาย สบายตา ได้กลิ่นอายสไตล์ไทยและ tropical สอง โทนไม้ สี dark walnut กับผนังสีเข้ม เสริมความน่าค้นหาและความหรูหราให้บ้านในสไตล์ modern tropical สาม โทนไม้ สี amber teak กับผนังสีขาว พื้นสีไม้อ่อน ส่งให้บ้านดูโปร่ง โล่ง สบายตา ในสไตล์มินิมอล ประตูหน้าต่างไวนิล WINDSOR ลายไม้ ผลิตด้วยฟิล์มลามิเนตคุณภาพสูง ทำให้เหมือนไม้จริง มีนวัตกรรม Cool Color ช่วยป้องกันความร้อนได้ดีกว่าฟิล์มทั่วไป สี่ เท่า และหมดกังวลเรื่องการบำรุงรักษา เพราะผลิตด้วย Advanced Vinyl สุดพิเศษ ที่ออกแบบให้เหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทยโดยเฉพาะ ดังนั้นมั่นใจใช้ WINDSOR ประตูหน้าต่างลายไม้ดีๆ ที่ใช้งานได้ยาวนาน